จากนั้นนะคะเราจะทำการเปลี่ยนไปยังหน้าที่ 2 นะคะ โดยกดที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ TOPCon นะคะ รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ สำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ ปุ่มสีแดงนะคะ คือปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเราเปิดตัวเครื่องมาแล้วนะคะ เขาจะให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมนะคะ และลูกน้ำฟองยาวนะคะ แบบดิจิตอลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกดเข้าไปที่ F1 ค่ะ ต่อมาค่ะเราจะทำการเปิดไฟหน้าจอนะคะ โดยกดที่ปุ่มลูกไฟ 1 ครั้งนะคะ หน้าจอนะคะก็จะทำการเปิดไฟให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากเรากดที่ปุ่มรูปไฟค้างไว้นะคะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ก็จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอนะคะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ก็จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้นะคะ และถ้าหากเราต้องการปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ก็กดที่ปุ่มรูปไฟค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ก็จะทำการปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปุ่มรูปดาวนะคะ จะเป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะสำหรับบรรทัดแรกนะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะสำหรับบรรทัดที่2นะคะ จะเป็นการปรับความเข้มของแสงหน้าจอนะคะ เราสามารถปรับได้โดยใช้ลูกศรซ้ายขวานะคะ สำหรับบรรทัดที่3นะคะ จะเป็นการปรับความเข้มของสายใยเลนตานะคะ เราสามารถปรับได้โดยใช้ลูกศรซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ และต่อมานะคะ บรรทัดที่4ค่ะ บรรทัดสุดท้ายค่ะ จะเป็นการเลือกชนิดหน้าเป้านะคะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ จะมีให้เลือกใช้งานอยู่ 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นการยิงแบบนอนปริซึมนะคะ และรูปแบบที่2นะคะ จะเป็นการยิงแบบใช้ปริซึมค่ะ และรูปแบบที่3นะคะ จะเป็นการยิงแบบใช้แผ่นชีตนะคะ จากนั้นนะคะกด ESC เพื่อออกจากหน้านี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปุ่มตัวเลขและตัวอักษรนะคะ ตรงนี้นะคะไว้นำไปป้อนข้อมูลต่างๆ เวลาที่เราจะใช้งานค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นลูกศรชี้ซ้ายขวาบนล่างนะคะ จะเป็นปุ่มในการเลือกใช้งานโปรแกรมและคำสั่งต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะปุ่ม ENT ตรงนี้นะคะ หรือว่าปุ่ม Enter นะคะ จะเป็นปุ่มกดตกลงเข้าใช้ในคำสั่งต่างๆค่ะ ต่อมานะคะปุ่ม ESC สีขาวตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเคลียร์หน้าจอนะคะ และออกจากคำสั่งต่างๆค่ะ ถัดมาค่ะปุ่ม BS ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในการลบข้อความนะคะ และต่อมาค่ะปุ่มสีดำตรงนี้นะคะ หรือปุ่ม Shift ค่ะ จะเป็นปุ่มในการเลือกชนิดของหน้าเป้านะคะ ถัดมานะคะปุ่มฟังก์ชันนะคะ หรือปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 หรือหน้าที่ 3 นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันที่ F1 ถึง F4 นะคะ F1 ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Meet นะคะ ซึ่งจะเป็นปุ่มในการวัดระยะค่ะ ต่อมาค่ะ F2 นะคะจะเป็นปุ่ม SHV นะคะ ซึ่งจะเป็นปุ่มเรียกดูค่า slope นะคะ และค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ ถัดมาค่ะ F3 นะคะ จะเป็นปุ่มคำสั่ง0เซตนะคะ ซึ่งปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเซตค่าองศาแนวราบให้เป็น0นะคะ และ F4 ตรงนี้นะคะ จะตรงกับคำสั่งโปรแกรม Coordinate ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเปลี่ยนไปยังหน้าที่ 2 นะคะ โดยกดที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ เมื่อเปลี่ยนหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่งเมนูนะคะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโปรแกรมต่างๆนะคะสำหรับโปรแกรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูในภายหลังกันนะคะ ต่อมานะคะ F2 นะคะ จะเป็นคำสั่งทิวค่ะ ซึ่งไว้สำหรับเรียกดูลูกน้ำฟองกลมนะคะ และลูกน้ำฟองยาวค่ะ ต่อมานะคะ F3 ค่ะ จะเป็นปุ่มคำสั่ง HSet นะคะ จะเป็นการกำหนดค่าองศาแนวราบค่ะ และสุดท้ายนะคะ F4 ค่ะ จะเป็นปุ่มคำสั่ง EDM นะคะ จะเป็นคำสั่งในการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และโหมดการยิงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนไปยังหน้าที่ 3 นะคะ โดยกดที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ เมื่อเปลี่ยนหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง MLM ค่ะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมในการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดค่ะ F2 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง offset นะคะ และ F3 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง topo ค่ะ และสุดท้ายนะคะ F4 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง SO ค่ะ ถ้าหากเรากด ESC นะคะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะแสดงข้อมูลของตัวกล้องขึ้นมานะคะ ตรง GM55 นะคะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะคะ S/N นะคะ ก็จะเป็น serial ของตัวกล้องนะคะ เวอร์ชันนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันของตัวกล้องค่ะ ส่วน Job RS2 นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเข้าค้างไว้อยู่ค่ะ ค่ะ และสำหรับการแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่นำมาสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ